แล้วเอาเด้อจวดจาดเลยล่ะ เดี๋ยวสิอัดวิดีโอสู้เบิ่งดอก
เอาแบบ
สายจวดสายจวด ทีมงานทีมงานโอ้รวมแรงยังกันไอ
ฮะ
ไอหามแต่มันนั่นนั่นก็มัดเลยมัดเนี่ยเขาดึงซอยกัน
อ้าวมา
เออดึงซอยกันอันใหญ่อันใหญ่อันดึงผู้เดียวดึงซอยกัน
บักหอย
เออเดี๋ยวหา เออมาเลยฮะ
ทีมงานครับทีมงาน ทีมงานอย่างวันนี้
มัดจังได้ก็ได้เออแต่มันอยู่
ฮะ
เอาของฝากเล่นน้ำเคย
<coughs> เออมันเอาใหม่มันมุดเอาใหม่
โอ้มันหมดเอาไหม
เออ
จิมี่ด่าเขาไป
เอานุ้งนิ้งไปแถววะ
ลุงนี้ไปหาปลาอยู่
เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยจมน้ำเด้อ
พ่อเหรอฮะ ออกเด้อออกเด้อ
อันนั้นมือใส่กับมือขวาครับของแท้
เออช่วยกันเฮาช่วยกันฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเหนือก่อน
อืม
อ้าวมันติดบ่ฮะ
หามาเสือกมัดที่ละเสือกสั่นๆเฮาอยู่ใส่ ฮะ เออเสือกสั่นน่ะไปลง อันใดมันใหญ่ก็จะไปยกเด้มันเมื่อยเจ้าของ อุปกรณ์ครับอุปกรณ์หากิน <coughs> ของแท้มื้อนี้มากับของแท้
เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ
อันนี้แขนซ้ายแขนขวาครับมาน้ำกันสองคน ใจเย็นใจเย็นว่าท่านได้เห็น ไหนล่ะสู้มือหน่อยสู้มือหน่อย นี่แหละครับมือขวาครับนี่มือซ้ายครับของแท้ของแท้นี่
จ้า
เอา เบิ่งใหม่น้ำเด้อหำไว้โดดเบิ่งใหม่น้ำเบิ่งใหม่น้ำ นี่มัดมัดตัวนี้ครับตัวใดมันใหญ่กะ เบิ่งก่อน โอ้มันลอยน้ำเป็นแล้วตัวนั้นแหม่ โอ้ โอเคแล้วตัวนั้นแหม่ เก่งเก่งแล้วเก่งแล้ว
ท่วมหัว ตั้งแต่บ่งคอบ่งหันยังเสียงคอ
อีแขวลอยมาเป็นจักเทียไอ้แขวเล่นน้ำตะโดนเหรอลอยว่านั่นเป็นอยู่
ถึงเด้อ เดี๋ยว
จะบอกได้ว่าอันใหญ่
ฮะ
จะบอกได้ว่าอันใหญ่
บ่ใหญ่
<laughs> หนูเอาสัตว์ไปไกลในเด้อตรงนั้นนะครับเออมันไม่ได้นั่งดอกเดี๋ยวมันก็แดดละตรงนั้นไม่ได้นั่งดอกเออ นั่งลูกน้องกูลอยไปลอยมาเป็นละ
อย่าเพิ่ง
เออ ฮะ เสือกรถ
เดี๋ยวหาทางมัดดีๆเลย
<coughs> ปลาขังไว้ปลาขังไว้ <laughs> มันเป็นแล้วเว้ยลอยน้ำเป็นแล้วเว้ย เสยดายเสยดาย
เฮ้ย
ฮะ
เขาเขาเป็นเลย
ว่า
เรียกเขาเรียกเขา
เออ นั่นละได้เจงเคยเมกแล้ว <coughs>
ไปเลย
โอเคยังนี่ โอเคแล้วบ่ เออ ฮะเออได้ไปดึงซอยมันบ่ได้หรอกมันหนักตัวนั้นหนักแห้งเด้อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อหาเบิ่งเสียงเด้อเดี๋ยวไปดึงซอยเดี๋ยวไปดึงซอย
โยโย่ขึ้นโคกก่อนฮะ ขึ้นนี่ก็ได้โยโย่ไม่ขึ้นนี่
มากับของแท้ทั้งนั้นเลยมีแต่ของแท้ทั้งนั้นเลย อ่ะเดี๋ยวจวนไหมเดี๋ยวจวนไหม